ก่อนเพื่อนๆจะไปดูคลิปนี้นะครับผมรบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์
กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังเปิดดูรายการของผมอยู่ตอนนี้นะครับ รายการนี้เป็นเทปที่บันทึกไว้ไม่ได้ออกอากาศที่ไหนแต่อย่างใด กับพบกับผมอีกแล้วนะครับ พิธีกรคนเดิมโจเซฟนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ถ้ำกันนะครับ เป็นการทัศนศึกษาเล็กๆน้อยๆนะครับขอให้นักเรียนทุกคนขึ้นรถและไปหยิบไฟฉาย พร้อมกับกล้องด้วยนะครับคุณผู้ชม อืมหลังจากที่เราหยิบทุกอย่างครบแล้วนะครับ ในวันที่สิบเดือนนี้นะครับ เอพริลเนาะ เราจะไปเที่ยวในแคมป์กันนะครับ แต่ว่าตอนระหว่างที่เรามาเที่ยวในแคมป์นะครับ ผมก็ได้จอดรถลงและเจอถ้ำประหลาดนะครับคุณผู้ชม และผมเพิ่งสังเกตว่ารถแม่งใหญ่กว่าตัวผมประมาณสามเท่าเลยนะครับ สรุปแล้วผมเป็นใครกันแน่เนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ เอ่อแม่สาวคนนี้กำลังบูชาไฟนะครับ เพื่อจะขอพรจากเทพเจ้า ให้เขาลงมาช่วยเราในการทัศนศึกษาครั้งนี้ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคุณผู้ชม โอเคนะครับคุณผู้ชม ตามผมมาเลยครับ เราจะให้น้องกล้วยนำนะครับ ทุกคนตามมาครับ น้องกล้วยนำครับ โอเคนะครับ พิธีกรของเรา เอ่อไกด์นำทางน้องกล้วยเชิญนำทางเลยครับ ตอนนี้น้องกล้วยก็ได้ลงไปสำรวจถ้ำนิดหน่อยแล้วนะครับ ผมก็พบว่าด้านในถ้ำนะครับ มีสภาพอากาศเป็นสภาพอากาศชื้น พอสมควร แล้วก็มีความลึกลับสูง แถมไม่เคยมีใครลงมาก่อน แต่ว่ามีทางขุดถ้ำทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไม่มีแสงไฟ มีแต่แสงไฟจากไฟฉายที่พวกเราพกมา ข้างในถ้ำนี้ค่อนข้างที่จะมืดมากนะครับ เนื่องจากว่าเราลองปิดไฟดูนะครับ จะไม่เห็นอะไรเลย โอเคนะครับ ตอนนี้น้องกล้วยก็จะนำทางเรานะครับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ำนี้อาจจะมีอะไรไม่ธรรมดาอยู่ก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่าถ้ำนี้นะครับมีความลึกลับสูง เราต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการลงมาที่ถ้ำนี้ พูดไม่ทันขาดคำแม่งหลงทางละ เห็นไหมดูเดินชนกำแพง โอเคนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียบรรยากาศ เราจะให้ท่านผู้นำของเรานะครับ ผู้ที่ โอ้ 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 เดี๋ยวดูนั่นสิ มีคนตายที่นี่ครับคุณผู้ชม เขาเละในสภาพโครงกระดูก เละเป็นจุนเลยครับ และน้องน้องมุกเราก็ยืนเฉยๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า น้องมุกครับ โอ้ไม่นะ หนูลารับ ไม่นะน้องมุก แต่ว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เราจะให้น้องกล้วยนะครับ เดินนำทางต่อไป ผู้ชมครับ รู้ไหมครับว่าถ้ำที่นี่นะครับ มีอายุทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย ปีแล้ว เราจะพาทุกคนไปสำรวจในส่วนต่อไป ตอนนี้เราเจอแบตเตอรี่ไฟฉาย และผมก็ โดนแย่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม เราจะให้ น้องกล้วยนำทางต่อไปนะครับ ตอนนี้น้องกล้วยก็เดินถึงทางตันอีกแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะไปต่อด้านหน้า ด้านหน้าเราไม่มีอะไรนะครับ เดินตรงไป สิบสองนาฬิกามีทางแยกซ้ายขวาและแยกออกมาเป็นทางรอบนะครับ เขาเลือกที่ไปทางซ้ายนะครับ ตามหลักโบราณว่าขวาร้ายซ้ายดี แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะครับ มาทางนี้เดินมาตรงนี้ พบถ่านไฟฉายแล้วเขาก็เก็บมันทุกอันโดยที่ไม่แบ่งให้ผมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่ว่าอะไรเขา เพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ ถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำที่มีหินยอกหินย้อย เอ้ย เดินวนมาเจอพวกเดียวกันนะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และน้องกล้วยก็จะพาเรานำทางไปต่อ จนเจอทางตันอีกรอบหนึ่งสองรอบแล้วนะเฮ้ย โอเคนะครับ ไม่เป็นไร เราจะไม่หงุดหงิดใส่เด็กนะครับ แล้วแม่งก็เก็บแบตเตอรี่ไฟฉายทุกอันเลยครับทุกคน เจอใยแมงมุมขนาดยักษ์นะครับ ซึ่งแมงมุมก็เดินลงไปด้านล่างแล้วก็ตกลงไปตายนะครับ ถัดมานะครับ มีทางแยกซ้ายและขวา เขาจะเลือกไปทางซ้าย เนื่องจากว่าเป็นโชคลาภนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีทาง เอ้ย พกสล็อตมาน่ากลัวจังวะ ทางแยกทางขวานะครับ นี่มันทางที่เราตกลงมานะครับ เราวนมาทางแรกสุดอีกแล้ว และตอนนี้เราก็กำลังหลงครับคุณผู้ชม โอเคครับ ตรงนี้มีทางลอดด้านล่างนะครับ ผมทำการลอดเข้าไปนะครับ พบว่ามันไม่มีอะไรเลย แล้วโดนหลอกเข้ามาทำไมเนี่ย โอเคครับ ก็ปล่อยให้เขาโดนอยู่ข้างในนั่นแหละ เราจะให้น้องกล้วยนำทางไปครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ เอ่อ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับ เนื่องจากว่าด้านในนี้มันมืดมากเลย และผมก็ รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรแปลกๆอยู่ใกล้ๆ เสียงฝีเท้าของคนเราที่กำลังวิ่งอยู่มากกว่าสามคน ถ้าไม่นับผมก็คงจะเป็นห้าคนแล้ว ตอนนี้รู้สึกเหมือน มีหลุมอยู่แถวนี้ให้ทุกคนกระโดดลงไปด้านล่าง หรือเปล่า โอเคนะครับ ตอนนี้น้องหัวฟ้าก็จะนำทางแทนเราแล้ว เราก็ต้องเดินตามเขาไป เนื่องจากว่าเป็นการ save แบตเตอรี่ไฟฉาย เราทำการปิดไฟฉายไว้ และปล่อยให้เขาเดิน โอ้ shit เมื่อกี้มันอะไรกัน มันอะไร เฮ้ย ทุกคน โอ้ เมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้นะครับ วิ่งไล่ผม ผมทำการวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว ฉับพลันและว่องไว เหมือนกับเอ้ย ผมเจอใครก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้เขามาใหม่ ไม่เป็นไรครับ ผมจะวิ่งมา ผมวิ่งมาทางเดิมอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้หัวกะโหลกมันก้มหน้าลง และเราก็เจอโทรศัพท์นะครับ เราจะต้องกด เอ่อ เราจะต้องขอความช่วยเหลือนะครับ กดปุ่มนะครับ ผมจะโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ก่อนเลยนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับเฮ้ย ผมเจอเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดังคลิกเมื่อกี้ เหมือนมีอะไรบางอย่างแตกหัก คล้ายๆกับโครงกระดูกนะครับ เขาบอกให้ตาม โอ้ fuck น้องมุกอย่ามา น้องมุกอย่าวิ่งมา น้องมุก ระวังหนีเสือป่าจระเข้ อยู่นั่นแหละ ดีละ อ้าโอเคนะครับเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เมื่อกี้เป็นคนจริงๆนะครับ ไม่ใช่ผี เมื่อกี้เป็นแค่ตัวแสดง ทุกคนอย่าแตกตื่นนะครับ แล้วเราจะขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณรู้หรือเปล่านะครับ ผมเจอ Easter egg เล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้ นั่นก็คือว่า วันเวลาบนแผนที่นะครับ จะตรงกับวันจริงๆ ซึ่งวันที่ผมอัดคือวันที่สิบนะครับ วันที่เราทำการถ่ายทำคลิปนี้ วันที่เรามาเที่ยวที่นี่นะครับโอเคนะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบาย ปวดคอจิ๊บหายเลยทำเสียงอย่างนี้
<laughs>